สวัสดียามแลงวันหวยออกครับพี่น้องครับ วันนี้ผมจะมาแก๋งผักปั๋งเด้อพี่น้องเด้อ ใส่ผักแคบ ใส่จิ้นส้มเหียเหมาะครับ สูตรนี้นะ นี่ครับพริกตะไคร้ใส่กะปิให้น้อยเด้อ สูตรนี้ใส่ปลาห้าเด้อพี่น้องครับ เดี๋ยวเรามาตำน้ำพริกกันก่อนเนาะ นี่ครับตั้งหม้อไว้ครับ วันนี้มาเจอกับครัวบ้านพักครับ เหมาะแต๊ๆครับ ก่อนอื่นมาตำน้ำพริกกันครับพี่น้องครับ น้ำพริกก็มีจะไคร้เด้อพี่น้องเด้อ หอมขาวหอมแดงครับใส่ลงไปเลย ใส่พริกครับ วันนี้อยากกินคนเดียวเลยพี่น้องเด้อ ใส่ถึงควันถึงเนี่ยมันนะ สูตรน้ำพริกแกงผักปั๋งง่ายๆครับ นี่ครับตำโบะตำบะพี่น้องต้องตำแหลกลำเด้อนะครับ เดี๋ยวเราใส่กะปิไปหน่อยครับ หลังจากตำหอมตังพริกนะครับเนาะ เรียบร้อยแล้วครับ ใส่กะปิไปหน่อยพี่น้องสูตรนี้นะ หลังจากนั้นครับขวดพริกของเขาใส่ในหม้อแล้วครับ ตั้งน้ำมันร้อนแล้วแบบนี้ครับเนาะ เดี๋ยวพอสูตรนี้เหมาะขนาดครับพี่น้องครับ แก๋งผักปั๋งใส่จิ้นส้มหมูนะ เดี๋ยวปิดฝาแล้วไว้ก่อนครับ รอมันเดือดเนาะ เดี๋ยวมาพอกันครับเนาะ หลังตีน้ำเดือดโบ๊ะๆครับพี่น้อง เปิดฝาเลย นี่ครับพระเอกของเราครับ เอาจิ้นส้มเข้าใส่เลยครับ วันนี้เราแกงใส่จิ้นส้มหมูเนาะ ใส่ลงไปเลย วันนี้เนี่ยกินคนเดียวอาจจะตะกุกตะกักไปหน่อยครับ เป็นเมนูที่ผมมักขนาดเลยครับ แกงผักปั๋งใส่จิ้นส้มหมูนี่นะ เออเดี๋ยวรอติดตามครับ หลังจากใส่จิ้นส้มแล้วครับ ปรุงรสตามใจชอบไปเด้อ ใส่ผงนัวไปหน่อยครับพี่น้องครับ แล้วก็ตวยด้วยน้ำห้านะครับเด้อ สูตรนี้ผมใส่น้ำห้านะครับ ใส่น้ำห้าไปหน่อย ปรุงรสตามใจชอบเลยครับ เดี๋ยวรอมันเดือดเหมือนกันครับ เดี๋ยวเราจะเอา นี่ครับผักปั๋งบะเขือส้มใส่นะพี่น้องเนาะ หลังจากที่น้ำแกงเดือดสะบุดสะบุนครับพี่น้อง นี่ครับ ใส่เบอร์ข้าวส้มลงไปเลยนะครับ เพิ่มความส้มให้แกงผักปั๋งเราเนาะ นะครับ เดี๋ยวห้ามมันบ่ส้มครับ เดี๋ยวบีบมะนาวใส่ตอนท้ายเหมือนกันเนาะพี่น้อง น้ำแกงเดือดสะบุดสะบุนพี่น้อง สุดท้ายครับ นี่เลยครับผม ผักปั๋งผักแคบเนาะ ใส่ลงไปพร้อมกันเลย เพราะวันนี้ให้กินคนเดียว นี่ครับ เอาปากเขากดกดลงไปครับ ผักปั๋งผักแคบนี่นะ แกงใส่จิ้นส้มหมูนี่นะมันเหมาะพี่น้อง รสชาติมันจะออกส้มจมลมครับ เดี๋ยวถ้ามันบ่ส้มเดี๋ยวเขาบีบมะนาวเข้าใส่เนาะ เทควันนี้ครับ สกัดมาพอนะครับเนาะ พอต่อ สุดท้ายท้ายสุดครับพี่น้องครับ นี่ครับบีบมะนาวลงไปเลย เพิ่มรสชาติขม โอ้โหขมส้มครับให้แกงผักปั๋งใส่จิ้นส้มของเราครับเนาะ ใส่มักส้มก็ใส่นักๆครับพี่น้องครับ วันนี้ผมใส่ไปสองกีบนี่ครับ มาเด้อมาเด้อเรียบร้อยแล้วครับ แกงผักปั๋ง หม้อๆครับแรงนี่ เอาปากเขาก้นหน่อยพอนี้ เอ้าวันนี้อยากกินคนเดียวอาจจะยุ่งอุ่นวะอุ่นวายนิดนึงพี่น้องเด้อ กล้องอาจจะสั้นๆหน่อยครับ นี่ครับเรียบร้อยครับ แกงจิ้นส้มนะครับ ใส่ผักปั๋ง เมนูคนบ้านเฮาลำๆครับ มากินข้าวด้วยกันนะครับเด้อ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ